ตอนนี้ฝนมันกำลังทำ
ผิดแล้วไม่ได้
สวัสดีค่ะช่องที่ snook มาแล้ว
สวัสดีค่ะช่อง Kids snook วันนี้จะมาเล่นเกมใบ้คำกันนะคะ
เอาใครจะเป็นคนแรกก่อน ใครจะเป็นคนถือคนแรก
เอามีโตไปสิ
เอาจากพีมก็ได้ค่ะ เล็กเรียงโต
เอา เอาพีมก่อนใช่ไหม
จับจับ
ช่วยกันใบเอาใครจะใบก่อนก็ได้
เอามิวไง
ใบอะไรก็ได้
ห้ามพูดนะ
ห้ามพูดคำนั้นไอพีมมันทายถูกหายทายเอามิวใบ
หนูรู้ หนูรู้
เอาใครรู้ก็พูดเลย
ตอนนี้ฝนมันกำลังทำ
ผิดแล้วไม่ได้ คนแรก
ไม่เอา
ไม่เอา
ใครก็ได้ใครนึกได้พูดเลย
ไม่เอา เอ่ออาม่าอาม่าชอบทำอะไร ชอบทำอะไร
รู้ยังพิมพ์รู้ยัง
ชอบทำอะไร ชอบทำอะไร
เอาพูดมาเลย
อาม่าชอบทำทำ
พิมพ์พูดมาเลยพูดมาเลยนึกอะไรได้พูดเลย
กับข้าว
นั่นแหละกับข้าวอะไร
ไม่ใช่
หมายถึงอาม่าชอบทำอะไร
กับข้าวอะไร
ที่เป็นเส้นๆน่ะ
ใช่
มีน้ำยาด้วย
สีสีขาวๆอ่ะ
เส้นสีขาวๆ
ก็พูด
คุณๆ
อะไร
มีน้ำยาด้วย
ใช่
อะไร
นึกออกยัง
เส้นเป็นสีขาว
นึกออกยัง
สีขาวขุ่น
นมจริงนมจริง
ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวข้อต่อไป
หนูขอใบแมว
อ่ะ
อ้าวเมย์ถืออ่าเริ่มคำใบ้
เอ่อล่าสุดเมย์ไปเที่ยวไหน ที่ไปเที่ยวกับแม่
ใช่
อะไร
เมย์ไปเที่ยวไหน
ที่เกาะเสม็ดอะ
พูดมาเลยพูดมาเลย
ก็ไม่ใช่
ไม่ไปเที่ยวที่ไหน
ที่อะไรทะเล
ถูกต้อง
ง่าย
ง่ายไปหรือเปล่าวะ
มิว
มา
ข้อหนึ่งอะมีบอกไปแล้วว่าอะไรมีก็ตอบไม่ได้
อ้าวแล้วจะใบยังไง
ก็ไม่รู้
อ้าวเริ่มใบ
มิวสิกอยู่กับใคร ง่ายมากเลย
อย่า
อาโก
ง่ายไปหรือเปล่าเอาใหม่ก็ดีตาใครเอมาเอ
แล้วก็ค่อยพี่น้ำ
ผมว่า
อ่าใบ
อย่ากระโดดที่เป็นวงกลมอะอะไรขนมอะไร
กลมอะไรฝอยทอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ที่เป็นวงกลมวงกลมอะ
วงกลมวงกลมอ่ะ
ใครจะไปรู้วงกลมวงกลม
เหมือนเหมือนเหมือนไอติมอ่ะ
เหมือนไอติมตรงไหนอะ
เอาใบเร็วๆใบเร็วๆ
โมจิ
ไม่ใช่
คล้ายๆกัน
เอาเร็วใบ
แต่มันมีรู
ใบเยอะๆ
คล้ายๆกันแต่มีรูตรงกลาง
แต่มันมีรูมันมีรู
โดนัท
เออ
อ้าวตาพี่น้ำแอร์ไม่เกียร์
ติ๋ว
เมื่อกี้ยากเกิน
อาม่าชอบทำอะไรที่เป็นเส้นเหมือนกันไม่ใช่ขนมจีน
อาม่าเคยขายอะไรขายอะไร
หายอะไร
ถูกต้อง
ง่ายก็ง่ายเกิน ทุกคนปิดคลิปเลยจ้ะไปบีม
เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ให้ช่อง Kids snook ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเล่นอะไรก็คอยติดตามกัน